สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครัวแล้วแต่เม้าท์นะคะ ซึ่งใน EP นี้ก็เป็น EP ที่ถ่ายตอน4 ทุ่มอีกเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็จะเป็นในช่วงของอะไรนะ กูทำมันแดก อีฉันทำแล้วมันแดก
หน้าเดิม
หน้าเดิมค่ะ ซึ่งมันก็ชอบโผล่มาตอน 4-5 ทุ่มอย่างนี้ แล้วก็เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่า
มาด้วยอาการหิวโซครับ
เหมือนเดิม ซึ่งก็พอดีดิฉันไปอยากจากทริปโตเกียวนะคะ ทริปโตเกียวที่ไป เอ้ยไม่อยากจะบอกเลยอะ <laughs>
จ้ะ
ที่ไปโตเกียวไปแบบว่าโชว์แต่งหน้าที่รายการทีวีที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยได้อันนี้กลับมา ขนาดฉันเบี้ยน้อยหอยน้อย ฉันยังซื้อกลับมาให้มันเลยเห็นปะ
อืม
นี่รักแกนะเนี่ย
จ้ะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นสองคนมาเฝ้าแมว <laughs> มานั่งเฝ้าแมวให้ที่บ้านนั่งทำงาน
นี่ไง นอกจากกาชาปองกูก็เอานี้มาให้มึงไง
โอเค
<laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่เราไปเจอ อีฉันไปเจอในร้าน อะไรไม่รู้อ่ะ มันชื่อร้าน
100 เยน
ซึ่งมีของเยอะตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบอะตั้งแต่เครื่องสำอาง accessory ขนตรงขนตา ยันเครื่องครัวน้ำปลาทิพรสเลยอะมึง จริงๆร้านอะไรไม่รู้ใหญ่มาก ก็แบบซื้อมา เฮ้ย แปลกดีก็เลยลงมาลองนะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นข้าวโพดคั่วแบบถาดอลูมิเนียมฟอยล์เว้ย เห็นไหม จะเห็นว่าข้างหลังมันจะเป็นตัวข้าวโพดแล้วก็มีตัวเหมือนตัวเนยอยู่ข้างในใช่ป่าวะ
อืมเหมือนเนยกับมาการีนอยู่ข้างในอ่ะ
มันเหมือนมีเนยอยู่ข้างในหรือมาการีนหรืออะไรสักอย่างอะนั่นแหละ แล้วก็กระทะก็จะเป็นกระทะฟอยล์อย่างนี้ นะ ซึ่งมันจะมี direction ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งกูก็ไม่รู้เรื่อง
เราทำตามภาพอ่ะ
ภาพมันบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยคือไฟมีไฟแล้วเอาไปตั้งปุ๊บพอมันพองปุ๊บ
กิน
พองแล้วก็อะไรจุดๆๆสักอย่างหนึ่งอาจจะต้องให้เขย่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะมันมีรูปแบบจึ๊กๆๆๆอยู่ตรงเนี้ยเห็นปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราด้นสดนะครับกินคิดว่ากินได้แหละ
อ่ะ มาเราก็มาลองทำกันนะคะ เริ่ม
อันนี้กระทะคู่ชีพ
กระทะคู่ชีพของฉันจริงๆแหละเฮ้ยเราต้องเบาหน่อยป่าวะ
ไม่มันต้องเอากระดาษออกปะวะ
ไหนวะ
กระดาษที่ด้ามจับอ่ะ
เอากูขอโทษอ้าวทำไมล่ะงั้นกูก็ร้อนอ่ะสิมึง มาซึ่งตอนนี้ครับ
เฮ้ยเนยละลาย
เลยละลายแล้วฮะ ว่าไฟมันแรงไปป่าวะเนี่ย
เบาไฟเบาไฟเบาไฟเย่เบาไฟ
เบาไฟเบาไฟ
พอแล้วแหละพอแล้วแหละ
เบาไฟ ซึ่งตอนนี้เนยละลายแล้วเว้ย
อืม
นะ ระหว่างที่เรารอมันปะทุเหมือนภูเขาไฟฟูจีเนี่ยเราก็จะเล่าไปเรื่อยๆว่าอีร้านที่เจอมันเป็น ร้านอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองเดี๋ยวจะตัดอันนี้ให้ดูตัดแบบคลิปตะลุยญี่ปุ่นคลิปกากากเขาเรียกคลิปกากากกากากนี่ไม่ใช่บ้านเขาไม่ดีนะคือกากจริง
คือ
กากทั้งเวลาที่ไปคือมีน้อยมากกากทั้งเงินที่ไปซึ่งก็น้อย
น้อยมากกว่า
<laughs> อะไรประมาณนั้นซึ่งเราใช้แต่อีฉันก็ใช้ชีวิตที่โตเกียวได้นะเว้ย
ไม่ขนาดไม่มีอะไรอ่ะถ่ายรูปมา
เออ
ข้าวห่ออะไรนะข้าวห่อเต้าหู้
เออข้าวห่อเต้าหู้
ตาบัก
ตาบัส
ไม่มีตังค์
ซึ่งวันสุดท้ายนะเว้ยที่วันสุดท้ายนะเว้ยกว่าจะได้กินสตาร์บัคอะเพราะก่อนหน้านั้นอยากกินมากแต่ในใจคิดว่าแล้วกูจะเหลือแดกข้าวไหม อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าก็มึงคิดดูไอ้ข้าวห่อเต้าหู้นั่นน่ะกี่เยนเอง
ไม่รู้ว่าแต่มันก็ขึ้นตาสตาร์บัคอ่ะ
เออ ตลกว่ะ
เฮ้ยไม่เว้ยคือสตาร์บัคที่นู่นอะราคาไม่ได้แพง
จริงอ่ะ
จริงราคาพอๆกับกาแฟในร้านเซเว่นแหละ
จริง
หลอกลวงผู้บริโภคว่ะ
หรืออาจจะเป็นเพราะแบบญี่ปุ่นเขามีมาตรฐานราคาของเขาอยู่แล้วปะ ยังก็ไม่รู้นะ
ไม่แน่ใจ
แต่มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งน้ำขวดเล็ก100 เยน น้ำขวดใหญ่94 เยน
เออ ซึ่งเราวิเคราะห์กันนะคะเราก็เลยเราคิดว่าทางการเขาอาจจะประมาณว่าไม่อยากให้ประชาชนผลิตขยะเยอะ เราต้องมาใช้เสียงงบประมาณรีไซเคิลก็เลยเหมือนแบบบีบบังคับให้ซื้อน้ำขวดใหญ่ปะ จะได้ขวดเล็กๆมันจะได้ไม่สร้างขยะเยอะเยอะ
น้ำแร่อะไรป่ะต่างกัน
น้ำเฉยๆนี่แหละมึงน้ำเฉยๆแม่งถูกราคาแพงกว่าชาเขียวอีกอะ
เหรอ นึกว่า sparkle อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ หน้าอย่างนี้กินสปักเกิลไปไหม
เปิดก๊อก
ถ้ามีกูก็ทำอยู่นะ น้ำยี่ห้อ Family Mart มั้งตอนนั้นที่ไปอ่ะเดี๋ยวจะตัดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะทริปกากๆที่โตเกียวครับ นี่
เฮ้ยมีเสียงแล้วมีเสียงแล้ว
เริ่มมีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหน้าฉันจะเสียโฉมไหมจะระเบิดปะวะ
โอ้ยพี่มันคงไม่เป็นอะไรมากไปกว่านี้แล้วแหละ
ประตูอยู่นู่น ประตูอยู่นู่นเนี่ยออกไปเลย นี่มันก็เริ่มแบบเดือดปุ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 ดนะฮะ
เหมือนข้าวโพดต้มน้ำมัน
เออว่ะเฮ้ยฉันนึกถึงไอ้นี่ข้าวโพดคั่วที่อยู่หน้ารามหรือในตลาดนัดอะที่เขาจะเอาเม็ดข้าวโพดใส่ลงไปก่อนอะ
แล้วก็ตักมาการีนแบบป้าบๆเลยฮะแล้วก็ป้าบ
เออ ตักมาการีนใส่เข้าไปเว้ยแล้วก็มีน้ำมัน
ปิดฝา
ยังไม่มีน้ำมันพืชด้วยที่กูเห็นอะ
อะไร
เออน้ำมันพืชใส่เข้าไปอีกส่วนหนึ่งแล้วก็มี มาการีนก่อนแล้วน้ำมันพืชแล้วก็น้ำตาลเออ
ไม่ใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
เออกูเห็นมันใส่น้ำตาลด้วยแล้วเขาก็
แล้วก็เกลือ
แล้วก็เกลือนิดนึงแล้วก็อย่างเงี้ยใส่เป็นแบบโถใหญ่ๆใช่ป่ะแล้วก็ข้างล่างมันไฟแล้วก็
เออ แล้ว
แล้วมันก็ป๊อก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 ลงมา
อ๋อ
อืม
เออเออเออ
ถุงละ10 บาทอ่ะนั่นแหละนั่นแหละสภาพเดียวกันเลย แต่ไม่แน่ไม่แน่ ของกินที่ญี่ปุ่น
ไม่แต่ศาสตร์ข้าวโพดคั่วนี่แบบมีหลายศาสตร์มากเลยนะ
เออ
ทั้งไอ้ข้าวโพดคั่วบ้านเราข้าวโพดคั่วโรงหนังข้าวโพดคั่ว import อะไรพวกเนี้ย
อ๋อข้าวโพดคั่วไฮโซอ่ะ
เออ
เออ
แล้วนี่แบบเหมือนเคยดูคลิปที่แบบว่าข้าวโพดคั่วของเมืองจีนอ่ะ
เออ
ที่แบบเหมือนปืนใหญ่อ่ะพอมันพองเต็มที่แล้วมันดังปั้งแล้วฝามันจะเปิดเลย
แม่งแล้วแดกอะไรอะ
ฮะ
แล้วกินอะไรอะ
ก็กินข้าวโพดนั่นแหละ
อ้าวแล้วมันก็เด่นตุ้มตุ้มตุ้มออกมา
ไม่พอมันดังปั้งเหมือนฝาพอมันฝามันล็อกฝามันเปิดใช่ไหมข้าวโพดมันก็ค่อยๆไหลออกมาทางปากปืนใหญ่
อ๋อ ซึ่งกลัวมากว่ามันจะระเบิดใส่หน้า
มันเหมือนแบบข้าวโพดคั่วจริงๆแล้วมันไปดูจริงๆมันมีอารยธรรมอยู่ทุกประเทศ <laughs> ซึ่งมีวิธีการทำที่แตกต่างกันออกไป
เออ
อย่างพะโล้อ่ะพะโล้มีทุกประเทศนะรู้ป่ะ แต่รสแม่งไม่เหมือนกันเลย
เออเห็นใน Family Mart กับในลอสันมันจะมีไข่แล้วที่เป็นแบบน้ำซุปเหมือนโอเด้งอ่ะคล้ายๆพะโล้อะ
อ่าอ่าอ่า
ประมาณนั้นเปล่าวะ
ใช่ประมาณนั้น
เหมือนกลิ่นเริ่มมา
โอ้แต่เรื่องพะโล้นี่แบบเล่ากันยาวเลยนะเรื่องมหากาพย์ไข่ต้ม <laughs> 3 วันก็ไม่จบ
เดี๋ยวเรื่องพะโล้นี่กูก็ยังนั่นอยู่ยังไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้รู้ว่าอยากรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะระเบิดวะ
เฮ้ยมันต้องพองดิ
พี่ผมว่าต้องเร่งไฟป่ะ
ยังไฟเหรอ
เออ
เออมันอาจจะเบาไปอะไรเงี้ยไม่ทำให้น้ำมันไม่เดือด
มา
เร่งไปเลย เออ นานเห็นว่ามาแล้ว
เวอร์เวอร์
กลัวถุงมันแตกใส่หน้า
เสียโฉม
นี่คือถ้าคนดูอยู่เนี่ยจะเห็นว่าน้ำมันมันทะลุถุงออกมาแล้วนะ แล้วกูก็เริ่มรู้สึกว่าอันตรายแล้วล่ะ เขาบอก มาดามบอกแป๊ก
หมดยังวะ
หมดแล้วมั้งไม่ได้แล้วอะ
หมดแล้วเว้ยหมดแล้วเว้ย
ทำไมมีควันวะ ไม่มันมีน้ำมันนองๆขึ้นมาด้วยไงตอนที่ก่อนที่มันจะไอเนี่ยเราก็กลัวว่ามันจะ เฮ้ยพี่มันไหม้ว่ะ
เออมันไหม้ เฮ้ยแต่กลิ่นมันมาแล้วหอม
กินอะไรกินไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่แกะเราจะไม่รู้ไงว่ามันไหม้หรือเปล่าใช่ป่ะ
อ่ะ
ไม่ไม่นี่คือ ไม่เหลือ
ไม่แต่ที่เราให้ดูเนี้ย ไม่รอดว่ะ
แกะดิแกะดิ เดี๋ยวเอาอันนี้วางก่อนอันนี้ปูก่อน
เอาจริงๆนะไม่รอดว่ะ
อ่ะ ไม่รอดไหม อันนี้วางก่อนเออมา แกะ ต้องแกะตรงนี้เว้ยมันมีที่แกะให้ป่าวะอันนี้อ้าว
หลุดหมดแล้ว
นี่ไง
แกะไง นี่ร้านสุดท้ายอ่ะเฮ้ยขอเครื่องมือเถอะ
ไอ
เราเห็นเรามองจากข้างหน้าครับเราเห็นสีของข้าวโพดที่สุกแล้วนะฮะแต่ถ้าเราวิเคราะห์เข้าไปอีกนิดนึงเนี่ยเราจะเห็น
เออ ความไหม้เหรอ
สีดำข้างใน
เห็นความไหม้
พอเปิดขึ้นมาควันขโมงเลยครับ
ว้า
นี่ไงเห็นไหม
ว
ซึ่งคาดว่าเราใช้ไฟที่แรงเกินไป
แรงไป เอออยากเออจริงได้ไหมไม่ว่ะ อุ้ยทำไม
ไม่ร้อนไง อ่ะ อธิบายรสชาติ รสชาติพื้นฐานก่อนนะ
อืม
มันเป็นข้าวโพดคั่ว รสจืด ไม่มีรสเค็มหรืออะไรอยู่ข้างใน
เค็มนิดนึงนะ
เค็มหรือไม่
ไอ้ห่าเค็มกับไม่มันต่างกันไหมฮะ
อืม เนื้อค่อนข้างเหนียว
มันเหลือจัง
มัน
มันโอเค
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด อันนี้เคี้ยวไม่เข้า
อ่ะมีดแทงแล้วยู่อ่ะ ยู่ตามหนัง
อันลองชิม
มีกลิ่นลมควันด้วยนะเป็นข้าวโพดกลิ่นลมควันเลย ซึ่งคิดว่าคุณคงหาซื้อที่ไหนไม่ได้
<laughs> ขายทิ้งอ่ะ
ตากล้องถึงกับคายอ่ะ
หัวเราะดังไหมปะวะ4 ทุ่มกว่าเขาจะด่าเอา
เอาจริงๆเลยไหมอารมณ์แรกอะ
เออ
คือกลิ่นไหม้ขึ้นมาเลยอะ
เฮ้ยมันเค็มไม่ทั่วว่ะมันอันเค็มมันอันไม่มีรสเลย
อืม เฮ้ยแต่ข้างบนใช้ได้อยู่ ก็ไม่ต้องพูดถึงข้างล่างนะไม่
คือคิดว่าเกลือมันคงลงไปข้างล่างอะแหละ
กูว่าเขาก็เขย่าแล้วนะ ง่ายๆคือข้าวโพดคั่วลงหนังอะ รสธรรมชาติเลยอะ
เขาเรียกข้าวโพดคั่วโรงหนังสมัย ปุ๊อัญชลีเล่นหนังอ่ะ
ใครเหรอไม่รู้จัก
ไม่รู้อ่ะ
ไง
สมัยแบบ
เออ
สมบัติเมธานีอภิรดีภาวะภูตานนท์อะไรเงี้ยนะ
นะนี่ก็สำเร็จไปแล้วกับครัวแล้วแต่เม้าท์ ใน EP ของ ฉันทำมันกินนะ นั่นเองนะคะ
เดี๋ยวนี้รายการดูไม่เลอะ ดูสุภาพขึ้น
กูทำมันแดก โอเคนะ ก็ ประสบความสำเร็จถ้าห้าก็ประสบความสำเร็จไป3เพราะข้างล่างมันไหม้ว่ะ แต่มันก็กินได้อะโอเคอะ
กินได้ทุกอย่างอะ
มันกินได้ยันเรือรบอะ นะ
แล้วนี่สังเกตอย่างนะมาบ้านมาดามทีไรนะหนวดไม่เคยได้โกน อยู่ข้างไหนแบบหนวดโกนทำผมมาหล่อๆไม่เคยถ่าย โสมๆมาเนี่ยจัดทุกที
มึงเคยหล่อด้วยเหรอ เอาวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะแกมึงกินได้หมดเลยเว้ยกูทำแล้ว
อ่าฮะ
อ่ะสองคนขอลาไปก่อนนะคะโอ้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 แล้วก็สำหรับจากคนที่อยากแบบเพิ่งมารู้จักกันนะคะสามารถไปติดตามแล้วพูดคุยกันได้ที่ facebook.com/beautymousy นะคะแล้วก็ subscribe เป็น family เดียวกัน เพราะคลิปของดิฉันไม่เหมือนใคร ใช่ไหม
ใช่
ได้ที่ youtube.com/beautymousy ค่ะถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าเฮ้ยชอบอ่านแล้วดูสำนวนอันแบบเลิศเลอ perfect ของดิฉันก็สามารถไปติดตามได้ที่ beautymousy.com ค่ะหมดแล้วนะ ทำไมช่องทางกูเยอะจังวะอ่ะโอเคทีนี้วันนี้เราลาไปก่อนนะคะ
หมดแล้วหมดแล้ว จะเปิดเพจเพิ่มมา
พอละ <laughs> ทุกวันนี้กูไม่มีเวลานอนละ bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นผู้หญิงเครื่องหน้าเป็นกุลสตรีเครื่องหน้าดีแล้วมีเสน่ห์ปลายจวักอะไรเงี้ย กูพูดแล้วไม่เต็มปากหรอกเพราะมันไม่ <laughs>